สวัสดีครับสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับกับคนเล่นบอลประจำวันที่ 13 เมษายน 2567 นะครับก็ถือได้ว่าในส่วนของวันนี้นะครับฟุตบอลเนี่ยคงมีการทำการแข่งขันค่อนข้างเยอะนะครับทางด้านยุโรปไม่ได้มีหยุดสงกรานต์เหมือนบ้านเรานะสำหรับแฟนบอลวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งวันนะครับที่มีบอลให้เลือกดูกันค่อนข้างมากสำหรับตอนนี้หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกในการดูบอลสักเท่าไหร่นะครับพอหยุดยาวสงกรานต์แบบนี้ถ้าจะกลับภูมิลำเนาไปเที่ยวนะครับก็คงจะมีเพียงแค่บางท่านเท่านั้นที่อาศัยช่วงนี้ในการพักผ่อนอยู่บ้านแต่ก็เรียกได้ว่าถ้าหากพักผ่อนอยู่บ้าน ก็ดูบอลสบายใจอยู่แล้วนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับที่ผมเตรียมมาฟุตบอลนะครับก็มีอยู่4คู่ด้วยกันโดยในคู่แรกที่เราจะนำมาพูดถึงก็คือคู่นี้ นิวคาสเซิลเปิดรังรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ถ้าเราดูจากสถิติที่ผ่านมานะครับจาก10เกมหลังที่ทั้งคู่เจอกัน ก็ถือได้ว่าผลงานนะครับก็ทางด้านสเปอร์ดูดีกว่าเล็กน้อยเพราะว่าจาก10เกมหลังสุดที่เจอกันมาสเปอร์คว้าชัยได้มากถึง5เกมนิวคาสเซิลเอาชนะได้เพียงแค่3เกมเท่านั้น จบเสมอกันไป2เกม ในขณะที่ผลงานนะครับนิวคาสเซิลก็ถือได้ว่าผลงานฤดูกาลนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับขุมกำลังของพวกเขาเนี่ยดีอยู่แล้วแต่เรียกได้ว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะว่าเป็นหนึ่งทีมที่ยิงประตูคู่แข่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เสียประตูเนี่ยค่อนข้างเยอะ ในขณะที่10เกมหลังสุดนะครับก็คว้าชัยได้4เกมเสมอ3แพ้3สำหรับเกมวันนี้นะครับนิวคาสเซิลได้เล่นในรังของตัวเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างน่ากลัวเพราะว่าทางด้านฝั่งเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิล ถือได้ว่าเป็นหนึ่งทีมในพรีเมียร์นะครับที่มีสถิติการเล่นในรังที่ทำได้ค่อนข้างดี ยิ่ง4เกมหลังสุดนะครับที่เล่นในบ้านของตัวเองพวกเขาก็ยังไม่พลาดท่าเสียทีแพ้กับใคร แต่ทว่าคู่แข่งในวันนี้ก็คือทางด้านฝั่งสเปอร์เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งทีมที่ในตอนนี้ผลงานเนี่ยเริ่มกลับมาทำได้ดีอีกครั้งนะครับก็อาจจะมีช่วงสะดุดไปบ้างเพราะว่าสเปอร์ปีนี้เนี่ย ต้นฤดูกาลก็ถือได้ว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็มาสะดุดช่วงกลางนะครับแล้วช่วงท้ายๆเนี่ยเริ่มกลับมาทำได้ดีอีกครั้งจาก10เกมหลังนะครับคว้าชัยไปได้มากถึง6เกมเสมอเพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่2เกมจาก3เกมหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครนะชนะ2นะครับเสมอ1ก็ถือได้ว่าตอนนี้นะครับสเปอร์เนี่ยแข่งน้อยกว่าแอสตันวิลล่าอยู่1เกมนะแต่ถ้าว่าแต้มเท่ากันนะครับตอนนี้รั้งอันดับ4ของตารางเอาไว้ได้ก็เรียกได้ว่าตอนนี้สเปอร์ก็ยังมีแรงกระตุ้นนะครับในการลุ้นไปเตะในถ้วยของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับในเกมนี้ดูทรงแล้วนะครับฝั่งสเปอร์เนี่ยแรงกระตุ้นมีมากกว่าเจ้าบ้านแน่นอนนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าทำได้เพียงแค่ไม่อันดับแย่ไปมากกว่านี้เท่านั้นเอง สำหรับในเกมวันนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่เพียงแค่เสมอเท่านั้นสำหรับเกมนี้นะครับขอเลือกฝากฝั่งทีมเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงแม้ว่าเจ้าบ้านจะเก่งในรัง แต่แรงกระตุ้นในการคว้าเอา3แต้มวันนี้สเปอร์มีมากกว่า คู่ถัดไปนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดรังรับการมาเยือนของลูตันทาวน์ ถ้าเรามองจากในเรื่องของสถิติที่ผ่านมาในการเจอกันก็ถือว่าแมนซิตี้เนี่ย ค่อนข้างคมเลยแหละเพราะว่าเจอกันมา2เกมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะได้ทั้ง2เกม แต่ทว่าผลงานนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยถ้าเราดูจาก10เกมหลังก็ไม่แพ้ใครนะชนะ7เสมอ3เรียกได้ว่าทำได้ดีมากๆนะครับแต่มีการแข่งขันกลางสัปดาห์กับเรอัลมาดริดก็เรียกได้ว่าในเกมล่าสุดที่เจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยแมนซิตี้ก็เอาผู้เล่นนะครับจัดชุดใหญ่แบบจัดเต็มไปเจอมาดริดอยู่แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าในเกมนี้นะครับอาการปัญหาล้าของแมนซิตี้เนี่ย น่าจะมีให้เราเห็นอยู่พอสมควรเลยแหละก็เรียกได้ว่าสภาพร่างกายของผู้เล่นนะครับไม่เต็มร้อย ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่หลายคนเนี่ยคาดการณ์ว่า ยังไงก็ตกชั้นไม่รอดนะครับแต่ว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของลูตันเนี่ยก็เกิดขึ้นในเกมล่าสุดพวกเขาเฉือนเอาชนะบอร์นมัธไปได้2-1ทำให้สถิตินะครับของลูตันนะครับ10 เกมหลังชนะ1เสมอ2แพ้7และจุดที่น่าสนใจ เราดูตารางคะแนนกันสักเล็กน้อยนะครับก็คือลูตันตอนนี้อยู่อันดับที่18 25 แต้มนะครับในขณะที่16กับ17เนี่ย นอตติงแฮมฟอเรสต์มี25 แต้มเท่ากัน ผมจะโดนตัดแต้มในเรื่องของกฎการเงินนะครับเอเวอร์ตันอีกหนึ่งทีมคือทีมที่โดนตัดแต้ม แต่ทว่าแต้มของ2ทีมนี้ก็ยังไม่ทิ้งห่างลูตันมากนะครับ ทางด้านนอตติงแฮมแต้มเท่ากับลูตันเอเวอร์ตันห่างเพียงแค่2แต้มนะครับแต่ทว่าสำหรับเอเวอร์ตันจะโชคดีหน่อยนะเพราะลูตันแข่งมากกว่า1เกม สำหรับในเกมนี้นะครับยิ่งเกมล่าสุดเนี่ยลูตันนะครับคว้าชัยมาได้พวกเขาแต้มดีกันมากๆแบบนี้เรียกได้ว่าขวัญกำลังใจของผู้เล่นนะครับลูตันเนี่ยมาเต็มที่แน่นอน ในขณะที่ในเรื่องของราคานะครับวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดมาค่อนข้างแรงอยู่ที่ 2.75 สำหรับเกมนี้นะครับ ก็อาจจะมองในเรื่องของ คุณภาพทีมคุณภาพผู้เล่นฟอร์มการเล่นเนี่ยผมให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าแต่ถ้าเรื่องขวัญกำลังใจนะครับเกมนี้ทางด้านลูตันเนี่ยดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดสำหรับวันนี้นะครับขอเลือกฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างลูตันทาวน์เกมนี้ดูทรงแล้วไม่น่าขาดนะครับ เพราะว่าลูตันถึงแม้ว่าจะพลาดเกมนี้นะแต่ถ้าว่าหากรักษา เรื่องของประตูได้เสียดีๆเนี่ยเกมหลังๆนะครับพวกเขายังสามารถมีลุ้นอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้ คู่ถัดไปนะครับเบิร์นลี่กับไบรตันนะครับคู่นี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทีมหนีตกชั้นนะครับอย่างเบิร์นลี่กับทีมที่ไม่ค่อยได้เล่นอะไรแล้วนะครับอย่างไบรตัน ซึ่งจากสถิติการเจอกันมานะครับ 10 เกมหลังสุดอันนี้เบิร์นลี่ดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ 10 นัดที่เจอกันเบิร์นลี่ชนะ 3 ไบรตันชนะได้เพียงแค่ 2 เท่านั้น จบด้วยการเสมอกันมากถึง 5 เกม ในขณะที่ผลงานเบิร์นลี่นะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่อันตรายแต่ผลงานก็ยังไม่กระเตื้อง 10 เกมหลังเอาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น เสมอ 4 นะครับแพ้ไปมากถึง 5 เกม ในขณะที่ฝ่ายทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับอันนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งทีมนะครับ ที่ผลงานการเล่นเนี่ยติดหูติดตาจากฤดูกาลก่อนก็จะทำนองเดียวกับนิวคาสเซิลนะครับแพ้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ทว่าไบรตัน ปัญหาหลักของไบรตันเนี่ยตอนนี้เลยนะ คือในเรื่องของการจบสกอร์นะครับผู้เล่นของพวกเขาเองเนี่ยก็เป็นประเภทมีความคล่องตัวสูงมีความเร็วสูงแต่ทว่าไม่สามารถเปลี่ยนจังหวะและโอกาสในการเข้าทำที่มีค่อนข้างเยอะในแต่ละเกมเนี่ยให้เป็นประตูได้ แล้วก็มักจะไปเสียประตูกับลูกที่ไม่ค่อยน่าเสียมากนักนะครับก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่จะโดนจังหวะสวนนะค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับในเกมวันนี้ ถ้าเราดูแต่เรื่องฟอร์มการเล่นเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าไบรตันเนี่ย เทียบกับเบิร์นลี่แล้วนะครับ จัดได้ว่าแย่พอๆกันเลย เบิร์นลี่ยังมีเสมอเห็นอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ทว่าราคาที่เปิดมาในวันนี้ไบรตันเปิดมาเพียงแค่ 0.5 เท่านั้นแม้ว่าทางด้านฝ่ายเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่นะครับจะยังตกชั้นอยู่ก็ตามแต่ว่าเมื่อเทียบกำลังกันแล้วไบรตันนะครับฝั่งทีมเยือนยังคงดูเหนือกว่าสำหรับเกมนี้ผมขอเลือกมองฝ่ายทีมเยือนอย่างไบรตัน คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับบอร์นมัธนะครับเปิดรังรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากสถิติการพบกันนะครับต้องยอมรับเลยว่าแมนยูเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าเพราะว่าจาก10เกมที่เจอกันมาแมนยูคว้าชัยได้มากถึง7เกมในขณะที่บอร์นมัธนะครับเอาชนะได้เพียงแค่2เกมเท่านั้นจบด้วยการเสมอกันไปเกม แต่ทว่าผลงานการเล่นนะครับฝ่ายเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับก็ถือได้ว่าผลงานในช่วงหลังเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวนะ10เกมหลังคว้าชัยได้4เสมอ3แพ้เพียงแค่3เท่านั้น แต่ทว่านะครับก่อนที่จะพบกับลูตันมาในเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เรียกได้ว่าไม่พลาดท่าเสียทีให้กับใครมากถึง6เกมด้วยกัน เรียกได้ว่าสถิติค่อนข้างดีนะครับบวกกับผลงานการเล่นในรังนะ6เกมหลังสุดแพ้เพียงเกมเดียว เสมอ2ชนะ3นะครับประสานเกมหลังที่เล่นในรังเนี่ย ก็คว้าชัยมาได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ฝ่ายทีมเยือนนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ10เกมหลังเอาชนะได้เพียงแค่4เกมเท่านั้นเสมอ3แพ้3นะครับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บถือได้ว่าเป็นปัญหาหลักที่กำลังรบกวนแมนยูอยู่ และมีหนำซ้ำผลงานการเล่นที่ผ่านมา 4 เกมหลังสุดพวกเขายังไม่สามารถคว้าหาชัยชนะได้เจอเลยแม้แต่เพียงเกมเดียว เป็นการเสมอ 3 เกมนะครับแพ้ 1 เกมในเกมล่าสุดก็เสมอกับลิเวอร์พูลไปอย่างสุดมันนะครับ2-2 ก่อนหน้านั้นแพ้เชลซีไป 4-3 นะครับเสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 ก็เรียกได้ว่า 3 เกมหลังเนี่ยเพียงแค่เกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับที่ไม่โดนในเรื่องของนาทีบาป แต่ทว่าในเกมนี้นะครับแมนยูเองเนี่ยถามว่า สถิติ head to head เนี่ยอาจจะดูเป็นต่อก็ตามแต่เจอบอร์นมัธต้องบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ใช่งานง่ายของแมนยูนะแต่ทว่าราคาเองก็ไม่เปิดมาแรงเปิดมาเพียงแค่เสมอเท่านั้นสำหรับเกมนี้นะครับทางด้านฝ่ายทีมเยือนอย่างแมนยูเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยถ้าถามว่าลุ้นถ้วยไหนได้บ้างนะในการไปเตะฤดูกาลหน้า ก็เรียกได้ว่าไม่มีลุ้นแล้วนะครับสำหรับในเกมวันนี้ ถ้าเรามองแบบเป็นกลางนะผมมองว่าทางด้านฝ่ายเจ้าบ้านนะครับอย่างบอร์นมัธเนี่ยแม้ว่าชื่อชั้นจะเป็นรองแต่สถิติเกมในบ้านเนี่ยยังเหนือกว่านะครับวันนี้ในตารางของตัวเองด้วยแบบนี้ขอเลือกอยู่ฝ่ายเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะครับน่าจะเป็นฝ่ายยันเสมอดีไม่ดีจะเปิดรังคว้าชัยเหนือแมนยูไปได้ สำหรับฟุตบอลในวันนี้ทั้ง 4 คู่ของเรานะครับก็ทำการวิเคราะห์เสร็จสิ้นที่เรียบร้อย หากท่านใดฟังแล้วนะครับสังเกตใจคู่ไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ สำหรับในส่วนของใครที่ถูกใจการวิเคราะห์ก็ฝากด้วยละกันฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามคนเล่นบอลนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ใครที่อยากให้ดูคู่ไหนเพิ่มเติมอย่างไรก็สามารถทักมาได้เลยครับทาง @rr56 นะครับทักมาพูดคุยกันได้แต่ยังไงก็รบกวน บอกคู่ให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทักมาถามว่าคู่ไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ที่น่าสนใจเนี่ยผมก็นำมาทำการวิเคราะห์ทุกท่านในที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถนำข้อมูลที่รับฟังเนี่ยไปประกอบการตัดสินใจในการเล่นมันได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอสวัสดี วันปีใหม่ไทยกับทุกท่านด้วยสวัสดีครับ